ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่งสองสาวงามๆครับผม สาวสำหน่อยงามๆครับสองสาว แดงๆครับเครื่องดำเมื่อคูตัวครับผม เบิ่งสาวนี่ก่อนครับหน้าหนาแดงๆครับผม ครับหน้าหนาแดงๆอายุก็สิบ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับสาวนี่ เครื่องดำดีครับผมบือลึงเล็บ หางครับ เล็บดีบือลึงมีครับผมหางดกดีครับ ขวนจับหมองลังแอนดีครับผม สาวนี่ก็ได้ เมืองถ่ายครับผมหนังหนาดีครับ ครับหนา มันตื่นเลยครับผม ถ่ายดีครับผม ทั้งสองเลยละครับ สองสาวนี่เปิดราคาบ่เบาครับบ่เปิดแพงครับผม ห้าหมื่นเก้าพันครับ สองสาวนี่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม ส่งได้ร้อยโลครับผม ห้าหมื่นเก้าพันบาท ก็สอบถามกันได้เด้อครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ด สาวนี่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับบ้ามัน ตะเห่างามๆครับบื้อลึงดีๆครับอือ ครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับสาวนี่ สาวนี่สูงร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกครับ ครับคุณสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ แข้งขาใหญ่ๆครับผม รวมกันห้าหมื่นเก้าพันครับสองสาวนี้ สนใจก็สอบถามกันคือเก่าครับศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม บ้านถ่อนใหญ่ตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับผม ส่งในร้อยโลคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ห้าหมื่นเก้าพันสองสาวในแพ็คคู่ครับ ส่งในร้อยโลคือเก่า หูแล้วครับแต่ละสาว ห้าหมื่นเก้าพันได้สองสาวครับผมหูครับจับได้บายได้ครับผม นิ่งแดงครับ เครื่องดำดีเป็นยังดอกครับ แยกได้ครับแต่ว่าให้ออกค่าขนส่งเอา ไกลไกลกะตามระยะทางเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันแพ็คคูไปนี่หาหมื่นเก้าผมส่งฟรีได้ร้อยโลครับ หัวสาวหน่อยแดงแดงงามๆครับผม บ่ผิดหวังครับ หัวสุดนี่ครับผม งามครับผมทั้งงามทั้งแดงครับ ถือตัวละ สามหมื่นครับผมบ่พอครับพอมันหาหมื่นเก่าครับพี่น้อง ราคาก็ได้ เอาขยับมาเบิ่งทางนี้ครับเรื่องตำหนิ ขาถกขาถอนดูกสุดรับประกันให้กันคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ขาถกขาถอนดูกสุดนี่รับประกันให้คือเก่าครับผม อันนี้ก็บื้อเรื่องดีดีครับผมนมทีเต่ารับประกันให้ครับผม เบิ่งเล็บครับผมเล็บก็ซักดีครับ บื้อเรื่องดีครับ นมสีเต่าเด้อครับรับประกันให้กันครับผม มีแต่หน้าหนาแดงๆครับ สองสาวนี่ห้าหมื่นเก้าพันครับผมสอบถามได้ครับ เอาราคาแบบอเจาะครับคู่นี้ แดงมุ้ยหมองดางหมดแล้วครับแต่ละตัว แต่ว่าสาวนี่อันเล็บขาวๆนี่มันเป็นกำไลเพิ่นเด้อครับเพิ่นเอิ้นกำไลขา ครับผมเพิ่นเอิ้นกำไลขามัน กำไลขาวกำไลดำ ตำรางัวงามเพิ่นครับ ปอกขาเพิ่นเพิ่นว่าปอกขาขาวปอกขาดำ หน้าตาดีผู้โตครับผมตำหนิบ่มีครับผม ครับสนใจก็สอบถามกันได้คือเก่าครับผมพี่น้องศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนีเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับที่รับชม กะซอยเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับซอยเสียนะครับผม ครับสวัสดีครับ